ผลจากความร่วมมือร่วมใจนะครับหลังจากที่วิทยากรนะครับมาให้ความรู้ที่ชุมชนบ้านวังนาในแห่งนี้นะครับบทสรุปทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรไปฟังบทสรุปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ครับหลังจากที่ผมมาเยี่ยมชมชุมชนนี้แล้วนะครับผมก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่ามันบรรยากาศมัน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 เหมาะมากเลยที่จะทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ มันเพียงแต่ว่า ทางทางเจ้าของพื้นที่หรือทางชุมชนนี้นะเขายังยังขาดการจัดกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวที่สามารถจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับกับกับท้องถิ่นได้นะครับเช่นว่า ให้เขาได้มีโอกาสได้ จัดทำเพาะเมล็ดมั่งต่อตาหรือเสียบกิ่งหรืออะไรก็ตามที่เขาสามารถทำแล้วเอากลับไปได้อย่างอย่างเพาะมะนาวด้วยใบเนี่ยถ้าหากว่าชุมชนสามารถจะให้นักท่องเที่ยว ได้ได้ได้ทดลองทำกับมือเองใช่ไหมครับได้ทดลองทำแล้วก็ได้เอากลับไปเลยหรือเราเตรียมไว้ให้เขาที่ที่มันงอกแล้วเขาก็ซื้อกลับไปด้วยรายได้ก็เป็นของชุมชนใช่ไหมครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถจะมีกิจกรรมร่วมมันทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจแล้วก็จะไปบอกต่อใช่ไหมครับไปบอกต่อต่อไปมันก็ขยายไปเรื่อยโฮมสเตย์ก็จะได้มีคนมาช่วยพักมาพักมากมายขึ้นนะครับชุมชนเขาก็พยายามที่จะหลีกปัญหาที่เขามีอยู่แล้วกลับมาหาเราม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 าเรียนรู้เพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะมีนัดหมายอย่างอื่นแต่เขายอมเสียสละนัดหมายนั้นมาเพื่อจะได้มาเรียนรู้เรื่องนี้ก็นับว่าขอบคุณมากๆเลยครับรายการก้าวไปด้วยกันมาเนี่ยนะครับ เป็นผลดีกับชุมชนนี้มากเลยนะครับ จะได้แพร่หลายออกไปนะครับชุมชนเขาก็จะได้อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับเจ้าของบ้านก็รับผมอย่างดีตั้งแต่เริ่มมาเลยครับเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็พอเราได้ได้ได้วิสาสะกันแล้วก็โอเคครับเขาก็พร้อมที่จะรับความรู้จากผมที่ผมมีผมไม่แค่เก็บความรู้ไว้นะผมให้หมดทุกอย่างถ้าอยากรู้เรื่องอะไรผมที่ผมรู้นะครับชุมชนอื่นนะครับที่ดูรายการนี้อยู่นะครับท่านสามารถจะนำเอาความรู้ที่ผมมาแนะนำที่นี่นะครับเอาไปขยายต่อนะครับหรือเอาไปปรับเปลี่ยนครับ ให้มันดีขึ้นจากเดิมนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะก้าวไปด้วยกันนะครับ
ครับก็จากที่ตัวผมเองนะครับก็คือพยายามรวบรวม องค์ความรู้จากหลายๆท่านนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นความโชคดีนะครับที่รายการ ก้าวไปด้วยกันนะครับได้เชิญวิทยากรผู้มีองค์ความรู้นะครับคุณครูติ่งนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ผมได้รู้จักนะครับท่านก็มีองค์ความรู้ ตัวผมเองนั้นก็คือเรื่องของการขยาย เรื่องของการขยายองค์ความรู้ตรงนี้คือทำอยู่แล้วแต่วันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับในเรื่องของ มะนาวซึ่งผมมาใส่การตอนอยู่ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ท่านได้มาให้ความรู้องค์ความรู้ในเรื่องของการขยายพันธุ์มะนาวนะครับแล้วก็พริกไทยเมื่อก่อนก็อาศัยการตอนเหมือนกันนะครับมาวันนี้ก็เพาะเมล็ด ซึ่งเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะทำได้ ง่ายและก็ได้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่นะครับทาง ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านตาลศิลาก็ได้นำไปขยายผลและก็ต่อยอดนะครับ ก็เหมือนที่ท่านบอกว่า ต้องทำนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ คือทุกอย่างถ้าเราทำแบบตามกระแส มันก็อยู่ได้ไม่นานแต่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็สามารถที่จะ ยั่งยืนนะครับมั่นคงได้ครับจากเดิมที่นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ ศึกษาดูงานเรื่องของการเกษตรนะครับ วิถีชีวิตในการเกษตรของเราเนี่ยนะครับก็ได้แก้ความรู้ แล้วก็เดินชมนะครับพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ล่องแก่งอย่างเนี้ยนะครับแต่ครั้งนี้นะครับ เราได้เพิ่มกิจกรรม ในส่วนที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับให้กับนักท่องเที่ยว ก็ถือว่า เป็นการปรับ ทัศนคติหรือว่าแนวความคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับองค์ความรู้ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางรายการก้าวไปด้วยกันนะครับที่ได้เป็นสื่อกลางแล้วก็ประสานให้ได้ รู้จักท่านผู้มีองค์ความรู้อีกท่านหนึ่งครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่แกปเปอร์และก็รายการก้าวไปด้วยกันนะครับสองวันนี้ได้อยู่กับชุมชนบ้านวังนาในและก็วิทยากรนะครับผมได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของชุมชนครับเราเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับแต่วันนี้ความรู้รักสามัคคีการรู้จักจะร่วมพัฒนาตนเองในชุมชนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าชุมชนนี้อีกไม่นานครับจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาและทำให้ชุมชนแห่งนี้นะครับมีรายได้มีเศรษฐกิจที่ดีเพิ่มพูนขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับและสำหรับชุมชนไหนนะครับที่ติดตามชมรายการก้าวไปด้วยกันนี้นะครับผมหวังว่าคุณจะนำความรู้สาระดีๆนี้ไปต่อยอดให้กับชุมชนของตนเองได้ครับเพื่อพัฒนาต่อยอดทางธุรกิจเศรษฐกิจและรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมชนครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับต้องขอขอบคุณเลยครับชุมชนบ้านวังนาในครับศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านธารศิลาและวิทยากรประจำวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสตูลครับติดตามชมรายการก้าวไปด้วยกันได้นะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องนิวสิบแปดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับที่มีการมุ่งเน้นให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีและยังรวมไปถึงการนำทรัพยากรมาจัดสรรให้เกิดประโยชน์จะก่อให้เกิดรายได้ต่อชุมชนครับและเป็นการอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมครับ
นิวสิบแปด